สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะเข้ามาอยู่ในช่องของ Oh Lang Aan นะครับ สำหรับ อี พี แรกนะครับ ก็เป็นการแนะนำตัวขับมอเตอร์ไซค์ระยะสั้นกัน คือสวิตเซอร์แลนด์มันก็จะมีถนนหนทางที่มันสวยงามอยู่แล้วฮะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปขับไกลเนาะ เวลามีเวลาน้อยเราก็สามารถขับกันได้เลย ออกจากบ้านปุ๊บมันก็มีที่สวยๆให้ขับ สำหรับที่ที่เราไปนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆใกล้กับเมืองเอลินช์ปาร์คที่ผมอยู่อยู่นะครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน พาไปดูรถอะไร ก็ฝากติดตามช่องผม แล้วก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
กดกระดิ่งด้วยครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ สำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูที่ไหนคอยติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ